สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยก็เข้าสวนตามเคยจ้า หลังจากที่ไม่ได้ไปนานเนาะเพื่อนๆเนาะ จอยไม่ได้ไปประมาณ 6 วันนะจ้ะ กลับมาก็คือผักจอยก็งามอยู่จ้ะ อากาศก็หนาวแล้วนะทุกคนนะ กลางคืนนี่เย็นแล้วจ้ะ จอยก็จะตัดมะเขือไปจ้า ส่วนมะเขืออันไหนที่ว่าลูกไหนที่โดนเจาะก็จะตัดไปเหมือนกันจ้ะ หมายถึงลูกไหนที่โดนหนอนเจาะหรือโดนตัวทากเจาะอย่างเงี้ย จอยก็จะตัดไปด้วยจ้ะ นะ เนี่ยจ้ะ ดอกร่วงมะเขือพันธุ์เนี้ยเพื่อนๆ มันแบบมะเขือคล้ายๆมะเขือไข่เต่าสีม่วงอะจ้ะ มันดอกร่วงมันไม่ค่อยมีลูก แต่มะเขือเนี่ย มะเขือตอแหลพันธุ์สีขาวเนี่ยเพื่อนๆนะ จอยจะบอกให้ คือดกมาก แต่ว่าหนามอะทุกคน หนามเยอะๆ เก็บต้องระวังจ้ะ จอยก็ขี้เกียจไปหาถุงมือเพื่อนๆ บางทีตอนใส่ถุงมือมันก็เกะกะเราเนาะ เก็บไม่ถนัดอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ค่อยๆเก็บไปจ้ะ เพราะหนามนี่แหลมคมมาก แต่ก็ดกอยู่ ดีอยู่จ้ะ พันธุ์เนี้ยจอยปลูกมาเข้าปีที่ 2 เนาะ คือแบบดกจ้ะ แต่จอยจะบอกไว้ให้นะ การปลูกผักที่เมืองนอก บางที FC ท่านใหม่ๆที่เข้ามาดูเนาะ จะไม่รู้เนาะว่าทำไมต้องปลูกทุกปี ทำไมต้องปลูกต้นใหม่ทุกปี เพราะว่าประเทศที่จอยอาศัยอยู่ เป็นประเทศที่หนาวจ้ะนะ มีหน้าร้อนระยะสั้นๆ ไม่กี่เดือน หลังจากนั้นก็จะหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อนจ้ะนะ หนาวก็คือกลายเป็นน้ำแข็งหิมะลูกตกอะไรประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ กล้าผักทุกอย่างก็ต้องตายตามสภาพอากาศเขาอะจ้ะ ก็ถึงบอกว่าต้องเพาะใหม่ทุกปี ต้องรีบเพาะรีบปลูก แล้วถ้าปีไหนเดือนไหนแดดไม่มีนะ อากาศไม่ดีนี่ก็คือไม่ได้กินผลผลิตจ้ะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยบ้านเราเนาะ ก็คือว่าถ้าปลูกต้นนึงนี่ก็อยู่ได้เป็นปีเนาะเพื่อนๆเนาะ บางทีเข้า 2 ปีด้วยซ้ำไปถ้าบำรุงดีๆจริงไหม แต่ว่าที่เมืองนอกนี่คือต้องเพาะทุกปีจ้ะ ถึงเราจะเอาเข้าไปในบ้าน ก็เหมือนเดิมจ้ะ จอยเคยทดลองเอาเข้าไว้ในบ้านนะเพื่อนๆนะ เขาก็ตายจ้ะ เพราะว่ารากเน่า เขาไม่ได้รับแสงแดดจากธรรมชาติ เขาก็ตายอะจ้ะ คือพวกมะเขือพวกผักเนี่ยเขาต้องการอากาศที่ถ่ายเทจ้ะนะ เขาไม่ต้องการอะไรที่แบบว่าอบอู้อยู่เหมือนอยู่ในบ้าน มันไม่มีอากาศที่ถ่ายเทแบบธรรมชาติอะจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ก็เก็บได้ประมาณนี้แหละ ถือว่าได้กินน้อยปีนี้เพื่อนๆเอ้ย พูดแล้วก็ถอดใจอย่างแรง ได้กินน้อยมากปีนี้ กินยังไม่คุ้มเลยจ้ะ เก็บได้นิดๆหน่อยๆ แต่ปีที่แล้วนี่แดดดีมากนะ แล้วจอยก็คือแบบว่ามีกระจิตกระใจที่แบบว่าดูแลรักษาเขาดีปีที่แล้วเนาะ ปีนี้อะไรของมันก็แบบตามสภาพจิตใจของคนปลูกแหละเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้ขี้เกียจปลูกหรอกเนาะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆ ทุกคนก็รู้อยู่ว่าจอยเสียพ่อไปช่วงที่ว่าจอยปลูกผักพอดี จอยก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่แบบ คือคนเราเนาะ ถ้ากระจิตกระใจเราไม่แบบ ไม่แฮปปี้ ไม่มีความสุขปลูกอะไรผักมันก็ไม่ได้งามตาม มันก็นั่นแหละ ตามเจ้าของมันแหละเนาะ แต่ได้เท่านี้ก็กินแค่นี้จ้ะ ปีหน้าค่อยว่าใหม่ ปีหน้าค่อยดูแลดีๆ บำรุงดีๆ จ้ะ นี่มะเขือพันธุ์นี้จอยคิดว่ามันจะดกอะ ดอกเยอะจริงเพื่อนๆ แต่ว่าเนาะ อย่างที่ว่านั่นแหละ ดอกร่วงจ้ะ แล้วก็ศัตรูพืชเยอะมากปีนี้ จอยไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นนะเพื่อนๆนะ ถ้าว่าฉีดพ่นมันคงจะไม่มีศัตรูพืชมันเจาะผักจอยเป็นรูขนาดนี้หรอก เพราะจอยไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายไงปีนี้เพื่อนๆ ดินก็ไม่ได้ซื้อขนาดนั้น เพราะว่าปลูกผักนี่ต้องปลูกแบบ ต้องซื้อดินจากที่นี่ ปลูกลงดินมันก็ไม่งามนะ ดินที่จอยเช่าสวนเขาอยู่มันไม่งามจ้ะ ตกลงจอยก็จะไม่เก็บไปหรอกจ้ะ ให้โอกาสเขาสักอาทิตย์หนึ่ง เผื่อจะโอเค มันโดนเจาะก็ปล่อยมันโดนเจาะไปจ้ะนะ จอยก็เลยตัดไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ตัดไอ้ใบออกจ้ะ อย่างเงี้ย ตัดไปด้วย ตกแต่งเขา ถ้าอยู่เมืองไทยก็ปลูก โอ้ย ต้นหนึ่งนี่ก็กินไปเถอะทั้งปีจ้ะ นะ แต่ที่เมืองนอกนี่ปลูก หน้าหนาวมาก็ตาย พอเริ่มเข้าหน้าร้อน ก็เริ่มเพาะกล้าพันธุ์ผักใหม่จ้ะ ดูสิตรงนี้พอเก็บได้ไหม บางทีมันก็ลูกเล็กอย่างเงี้ย มันก็แก่แล้วจ้ะนะ เก็บไปทุกอย่างอะจ้ะนี่ อย่างเงี้ย เราปลูกมาละ อันนี้ก็มะเขือยาวจ้ะ โดนเจาะเป็นรูอยู่เนี่ย ตัดแตงจ้ะทีนี้ โอ้ แตงก็มีหนาม ปีนี้ปลูกอะไรก็มีแต่หนามเพื่อนๆเอ้ย ดู นี่ หนาม นู่น ทุกทีไม่เคยมีหนามนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรมีหนามปีนี้ จะเอาไป เกือบหมดนั่นแหละจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่เนาะ
เดี๋ยวมันจะแก่จะเก็บไป เอาไปฝากพี่ทรายด้วยจ้ะนะ เพราะว่าจอยก็เป็นคนที่ปลูกชอบปลูกเพื่อนๆแต่ก็ไม่ค่อยชอบกินจ้ะเพราะว่าจอยกินพวกแตงกวามะเขือเทศนี่จอยก็เป็นกรดไหลย้อนจ้ะแต่จอยก็ปลูกไว้เผื่อเพื่อนเผื่อฝูงเผื่อ แม่ย่า เผื่อ นั่นแหละเผื่อลูกเผื่อเต้านั่นแหละจ้ะ แต่ว่าถ้าจอยเอามาผัดมาอะไรจะกินได้ถ้ากินสดๆจอยรู้สึกแบบว่าเป็นกรดไหลย้อนจ้ะฝรั่งก็เป็นกันเยอะนะกินแตงกวามันจะมีสารอะไรอยู่กับไอ้เปลือกมันนะจ๊ะทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้ เนี่ยจ้ะ ที่ขูดๆนี่ขูดหนามมันออกจ้ะทุกคน ปีนี้ปลูกไม่รู้เป็นอะไรมันมีหนามจ้ะนะมีหนามแหลมคมมากเลย จอยก็ซื้อต้นกล้ามาจาก Garden Center จ้ะไม่ใช่ว่าแตงบ้านเรานะเพื่อนๆนะ อันนี้คือแตงที่แบบว่าซื้อของฝรั่งนี่แหละเพื่อนๆ จอยก็ไม่ได้เพาะของตัวเองไง ปีนี้ ตัดคะน้าไปด้วยจ้ะ นิดๆหน่อยๆก็เอาไปต้มกินกับหมี่จ้ะนี่ คะน้าก็เริ่มงามพออากาศเย็นนี่คะน้างามๆนะเพื่อนๆนะ แล้วเขาไม่ตายจ้ะเขาก็ฟื้นขึ้นมาทุกปีจ้ะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนหน้านู้นจอยก็มาถากมาถาง ในนี้จ้ะที่แรกมันก็รกนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวปีนี้จอยก็ต้อง สั่งไอ้พลาสติกมาคลุมบ้านผักอุโมงค์ใหม่จ้ะเพราะว่าอันนี้มันรั่วมันกินตัวมันขาดเป็นรูโบ หมดแล้วจะต้องไปซื้อมาใหม่ เพราะว่าฝนตกฝนอะไรนี่ฝนมันก็เข้าถึงจ้ะนะ เราจะไปต้องซื้อใหม่ ทุกปีมันขาดเร็วมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ
ยังไม่แดงเลยจ้ะยังไม่เก็บไปจ้ะยังไม่แดง ดู ปล่อยให้เขาแดงก่อนจ้ะยังมีโอกาสอยู่ ต้องรดน้ำเพิ่มสักหน่อยนึงจ้ะนะบ้านแล้วจ้ะทุกคนโอ้โหกว่าจะถึงบ้านได้นี่หนักมาก มะเขือได้มาประมาณนี้จ้ะ แล้วก็จะเอาเก็บไว้ในช่องแช่แข็งจ้ะนะเอาไว้กินนะจะเอาไว้แกงหรือเอาไว้ทำเอาง่ายๆนะถ้ามะเขือแบบนี้แช่แล้วเอามาทำซุปมะเขือจะอร่อยจ้ะ ปีนี้ผลผลิตย่ำแย่แต่ว่าโอ้โหเพื่อนๆกำลังแบบไอ้นี่เลยกำลังแบบว่าติดลูกเยอะเยอะแต่ว่าก็สายเกินไปแล้วแหละเพราะว่าอากาศมันกลับมาหนาวแล้วอะ นี่จ้ะได้ประมาณนี้มะเขืองวดนี้ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ ก็มะเขือไข่เต่ามะเขือม่วงไง มะเขือยาว มันไม่ได้เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วมะเขือคางกบนี่ได้กินเยอะมาก
แตงกวาจ้ะ นี่จอยได้มา เก็บมาจากสวนนะจ๊ะวางไว้ตรงนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยกองกองไว้ก่อน วันนี้กำลังเหนื่อยจ้ะกำลังเดินมาถึงก็เหนื่อยเนาะ นี่ อันนี้ก็ ไอ้นั่นข้าวโพด ข้าวโพดจะก็เก็บมา ไม่หมดหรอกจ้ะเอาไว้ด้วย ข้าวโพด จอยปลูกปีแรกนี่แหละจ้ะนะ ผลผลิตของปีแรกทุกคนเนี่ย เอาไว้ต้มกิน ลูกสาวจอยก็ชอบจ้ะนะลูกสาวจอยก็ชอบนี่ข้าวโพด เหลืออีกรอบอยู่ นี่ วันนี้ไปก็ประมาณนี้จ้ะแตงกวา ให้ดูไกลๆต้องดูไกลๆเพื่อนๆดูใกล้ๆไม่ได้มองไม่เห็นฮะนี่ ก็มีแตงกวาอันนี้ก็กะเพรา นี่ใบกะเพราจอยเอามาไว้ ผัดไอ้นี่ กะเพราไข่เยี่ยวม้าจอยซื้อไข่เยี่ยวม้ามา นี่จ้ะกะเพราโอ้โหถอนต้นมาเลยเหรอเนี่ย เล่นทอดต้นมาเลยทุกคน นี่อันนี้กะเพราหอมๆจ้ะ เอาไว้ผัดกะเพรากะเพราขาว แล้วนี่ก็เป็นพวกผักจ้ะ พวกผักกินใบอะจ้ะนะ ก็ค่อยเอามาเอาใบอันไหนที่เขาแบบไม่สวยออกกินก้านเอาจ้ะ มีทั้งผักบุ้ง ผักคะน้า เก็บรวมๆกันมาจ้ะเผื่ออยากจะจอยอยากจะกินต้มหมี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะอยากจะกินต้มหมี่ได้ใส่ต้มหมี่ เนี่ย ได้มาประมาณกำนึงนี่แหละจ้ะนะรวมๆกันแล้วเนี่ยผักเนี่ย อันนี้ก็คะน้ากับผักไอ้นี่ ผักบุ้งจ้ะก็ประมาณนี้ เอาไว้ใส่ต้มหมี่อยากกินต้มหมี่ นี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละจ้ะนะไปสวนวันนี้ได้มาประมาณนี้แหละ จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย